สวัสดีค่ะ วันนี้คนสวยก็อยู่ที่นิวยอร์กนะคะแล้วก็นิวยอร์กนิวยอร์กอะไรเนี่ยแอดโป้ย นิวยอร์กก็คือ
เป็นเมืองใหญ่นะฮะ เป็นเมืองเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในนิวเจอร์ซีย์เลยทีเดียวนะฮะ
ก็ยังอยู่ในสหรัฐอเมริกาหลวยๆแบบนี้นะคะ เอ๊ะว่าแต่น้องชี้อะไรคะทุกคน เหมือนเจอพิกัดอะไร ชี้อะไร สาวน้อยชี้อะไรจ้านะคะ ต้องบอกว่าอะไรที่ทำให้ลาลิสาถึงกับต้องมองลงมาแล้วเดินชี้สักขนาดนี้นะคะ นั่นก็คือนี่แหละค่ะแหมราวกับแมสคอตนะ จ <laughs> ริงๆไม่ใช่จ้า เป็นชุดดูคอนอีกแล้วนะคะ แต่รอบนี้เขาเรียกว่าไม่ทักไม่ได้จริง ๆนะคะ เล่นใส่เป็นผ้าแบบนี้แอดโบยแล้วเขียนทางหลวงชนบท บุรีรัมย์โหดมากนะ ขนบุรีรัมย์ไปนิวเจอร์ซีย์แบบนี้ ก็ถูกใจลาลิสาแน่นอนนะคะ ก็เรียกว่าไม่ใช่แค่ Lisa ล่ะ คนแถวนั้นก็คงถ่ายรูปกันมือเป็นระวิงแน่แล้วนะคะ วันนี้ก็มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เยอะจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่แฟนคลับนะคะ ที่แบบว่า Blink ที่มาทำตื่นตาตื่นใจค่ะ นี่บุรีรัมย์431 กิโลเมตรนะคะ อุ้ยไม่รู้นับจากไหนนะ
น่าจะนับจากกรุงเทพนะฮะ
ไม่ใช่จากนิวเจอร์ซีย์นะ <laughs> นะคะ
431 กิโลไม่ใช่ ไม่ใช่
อันนี้เป็นอีกคอนที่พิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าคุณแม่ตาลิสเดินทางไปดูด้วยนะคะ ส่วนคนที่ตื่นเต้นคือเจนนี่
ใช่ อันนี้เจนนี่ดูจะตื่นเต้นกว่าน้องนะฮะ
โบกไม้โบกมือลงมาจากเวที
ทักทายใหญ่เลย
พอเจอคุณแม่แบบนี้นะคะแหมเดี๋ยวก็ถูกแซวอีกหรอกนะคะ พร้อมจะย้ายสำมะโนครัวเข้าบ้านมโนบาลเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าน้องลิสของเราเนี่ยน่าจะที่ป่วยอะไรแบบนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้กำลังใจจากคุณแม่จิตทิพย์ซึ่งไม่รู้ว่าคุณแม่รู้ด้วยหรือเปล่าว่าลูกสาวเริ่มมีแบบป่วยๆเนาะก็เลยแบบบินมาดูถึงที่เลยนะคะ ก็เป็นภาพแบบน่ารักน่ารักสำหรับวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวค่ะในช่วงแบบท้ายคอนนะก็ต้องได้ meeting กันสักเล็กน้อยค่ะสำหรับ VIP แหมพูดตรงนี้แล้วแอดก็ เศร้าใจน้ำตาไหล VIP เราทำไมเหมือนไม่มี เดี๋ยวจะงงกันไม่ใช่ว่าไม่มีตั๋ว VIP นะคะ VIP มี แต่ว่าเหมือนแบบตอนจบจะไม่ได้เจอสาวๆ ไม่ได้พูดคุยเหมือนกับประเทศอื่นๆ หรือเปล่า มีไหมแอปเปิล
น่าจะไม่มีนะ
อ่านดูในกฎ VIP เหมือนไม่มีเนาะเสียงแผ่วเลยนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ารอบนี้ค่ะ มันมีอะไรคะที่ทำให้สาวๆ ถึงกับอ้าปากค้างขนาดนี้นะคะ Lisa อุทานว่าอะไรรู้ไหมแอด
ว่า
Oh my god อย่างนี้เล้ย
โอ ยเหมือนกับไปได้ยินน้องเลยนะฮะ
ได้ยินน้องพูดเป็นคลิปมาเลยนะคะ Oh my god แบบนี้เพราะว่ามีเมนของยายเกียวค่ะ ถึงกับถกให้ดูเลย
ถกเสื้อ
เดี๋ยวถกเสื้อ เพราะว่าคลั่งรักค่ะ สักชื่อเจนนี่ไว้ตรงใต้หน้าอก
โอ้โห ต้องบอกว่านี่เป็นการ crazy แบบขั้นสุดเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
ตาลิตตาโต
เดี๋ยวต้องมีคนไปสักชื่อน้องบ้างนะเนี่ยอย่างงี้
แต่ลิแบบ จริงๆก็มีนะ แล้วก็เขาจะมีพวก tattoo หน้างานใช่ไหมแต่อันนี้คือสักจริงแล้วสักเป็นภาษาเกาหลี
อ่า
แล้วถ้าดูไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นชาวต่างชาติและสักภาษาเกาหลีคือใต้อกว่าเจนนี่คือแบบคลั่งรักหนักมากนะคะ ซึ่งก็ทำให้สี่สาวยืนอึ้งกันอยู่นะคะพี่ซูค่ะพี่ซูเอามือปิดปากแบบโอ้อย่างนี้เลย
อือหือ
ตกใจไม่คิดว่าจะโชว์กันตรงนี้
<laughs> ก็นี่แหละความ Impact ของศิลปินนะครับเนาะก็มีแฟนคลับที่เขาแบบ
อ๋อ
crazy นะรักจริงๆแล้วก็แบบศรัทธาจริงๆก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละแต่ก็เกินคาดที่ไปโชว์นะฮะคิดว่าแบบอาจจะแค่ลงโซเชียลหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ซึ่งต่างชาติก็แบบฝรั่งอะเนาะเขาก็คงมองเป็นเรื่องธรรมดาของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องตื่นเต้นเยอะ รวมไปถึงการเปลี่ยนชุดของลาลิสาด้วย ก็ได้เห็นชุดใหม่ๆหลายคนก็
ชุดใหม่ชุดใหม่
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ตบมือครับตบมือ
ตื่นเต้นใหญ่เลยแอดโปยชอบนะคะ ก็นี่แหละรวมบรรยากาศน่ารักน่ารักมาให้ดูประมาณนี้ก่อน ส่วนมุมมูมินะคะ จะ ship ลงเรืออะไรก็จริงๆ moment อีกเยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Apinews นะจ๊ะ แล้วก็อยากให้น้องแบบสู้ต่ออย่าเพิ่งล้มป่วยนะคะหมายถึงใจแลนด์ซึ่งอ๋อบอกก่อนว่าตอนนี้เหมือน รู้แล้วนะว่า True เป็นสปอนเซอร์ที่เราบอกตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ
อ่าใช่ฮะ
ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมเหมือนอารมณ์ว่าแบบถ้าใครเติมเงินเยอะอ่ะเขาจะจับฉลากนะอาจจะลุ้น
อืม
VIP อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีบูธไปตั้งด้วย ทุกคนไปร่วมเล่นได้นะเพราะเขาจะแจกของที่ระลึกของ Blackpink ซึ่งไม่มีขายนะคะ จะเป็นแบบพิเศษ limited เลยก็ลองดูแล้วกัน ถ้าเราฝ่าดงพงไพรกันเข้าไปถึงตรงนั้นได้สำเร็จกับมวลมหาประชาชน <laughs> จำนวนมากในวันนั้นนะคะ
ใช่ฮะ
อ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ